ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผมอีกแล้ว ไอ ซี ยู เช่นเคยนะครับ มาเจอกันในเกมโยกังก็ ก็ผมอยากจะดังมั่งนะครับ อยากมีชื่อผมประกาศ แบบเหมือนคนอื่นเขาบวกแปดบวกเก้าติดอะไรแบบนั้นนะครับ ก็มีชื่อประกาศ ผมก็อืม อยากมีชื่อประกาศมั่งก็อุตส่าห์ลงทุนก็ไปปั๊มระดับ ปั๊มอะไรวะ ปั๊มการผลิตเครื่องป้องกันนะครับ ปั๊มจนขึ้นระดับ คลาสสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ คลาสสี่ นั้นผมอยากจะ ให้ทางระบบมันประกาศชื่อผมมั่ง ผมก็ทำการผลิต โอ้โห ผมผลิตได้เยอะเลย ก็อุปกรณ์ก็มีผ้าขนแกะ ใบหมอนระดับสูง แล้วก็วงแหวนเหล็กไหลนะครับ ก็ drop drop มาเยอะเลยเกาะแยกเล่นแม่งหมดเลย ก็ผมก็มาผลิตกันดูนะครับ สักเซต ก็แล้วกัน ไหนว่าปอกแขน ปอกแขนเอาเยอะๆเลย ครับ แล้วก็ผลิตเลย ผมแค่อยากโชว์ครับ ประกาศชื่อผมหน่อย ล้ำค่า ประกาศประกาศ เย้ชิ้นแรก ไม่ได้ครับ อย่างน้อยเราก็ได้ ความชำนาญเพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็แล้วกัน ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้ ไม่ได้อะ ผลิตต่อไปนะครับ ขอแค่ประกาศชื่อ ประกาศชื่อผม ประกาศเลย ล้ำค่า ไม่ได้ โหอะไรฟ้า อัตราความสำเร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้ำค่า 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 ไม่ได้ ผลิตไปเลย ผลิตไปเรื่อยๆ ไรฟ้า ล้ำค่า ไม่ได้อีกแล้ว ก็ขั้นต่อไปถึงจะคลาสห้าก็ผลิตอีกสองร้อยชิ้นนะครับ ก็หายเทมกันกากเลือดเลย เยส นี่ประกาศชื่อผมแล้ว ล้ำค่า ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็ผมทำมาเพื่ออยากจะ ให้เขาประกาศชื่อผมบ้างอะ เยส ได้อีกชิ้น สองชิ้นเลยนะครับ ติดต่อกัน ขออีกที ได้ไหม ขออีกหน่อย น่าคนดี เยส ล้มเหลวเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ